มาเช้านี้ขอให้ทุกคนได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ แม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดเพื่อตามแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้ให้เนาะค่ะ อ่า เมื่อคืนนี้เป็นจังใดกันแน่เนาะค่ะ เสียดายเลขฝันแม่น้องคำแพงจากเจ็ดเป็นหนึ่งอีหลีเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ซื้อ เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ แต่ว่าแม่น้องคำแพง อ่า เน้นไปที่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ เนาะ แต่ว่า หนึ่งสี่สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็จะเอาเบาๆแน่นะคะ แต่ว่ามักหลายก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เลขออก สี่หนึ่ง นะคะ เนาะ ก็ได้อยู่นะคะ กันไว้ เพราะว่า บ่แม่นตัวเด่นเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคดีนำกันต่อนะคะ เอฟ ซี อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยเด้อค่ะ ตอนเช้าๆอยู่หน้าบ้านตอนนี้เกือบจะเจ็ดโมงแล้วเนาะ เจ็ดโมงเช้าแล้ว แต่ว่าแดดกำลังออกนะคะ เย็นคือเก่าเนาะค่ะ อากาศเย็น แต่ว่าสายมากก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เอฟ ซี จ๋า อ่ะ เดี๋ยวไปโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันเลยนะคะ เอาภาพบรรยากาศอยู่หน้าบ้านมาฝากมาตอนก่อน อ๋อ กล้วยไม้คือหักว่ะ กล้วยไม้ทำไมมันหักตรงนี้ ใครทำวะ สงสัยเด็กๆแน่นอนเลยนี่ อ๋อ เด็กน้อยก็ดื้อพอเด็กน้อยเนาะ อ่ะ ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยกันกดไลค์กดแชร์แน่นะคะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขของพ่อหมอดูเลขเด็ดด้วยกัน แล้วก็ อ่า ลืมไป แม่เพ็ญจะให้เบิ่งโค้งสุดท้ายของหลวงตาเขาฝากมา แล้วก็ของตาปากน้ำโพด้วยว่าสามสำนักสามอาจารย์เพิ่นเน้นวงกลมโค้งสุดท้ายตัวใดมาให้เนาะ กะหลังจากโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดแล้วเราก็ต้องไปเบิ่งโค้งสุดท้ายของตาปากน้ำโพเขาฝากมาแล้วก็หลวงตากันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้ขอให้ทุกคนได้รับทรัพย์กระเป๋าตุงกันทุกคนเด้อค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ไปเบิ่งมาค่ะ แม่น้องคำแพงจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะ เพิ่นว่าจะปล่อยแนวทางให้มื้อนี้นะคะ โทรถามเพิ่นนำกันว่าเพิ่นจะปล่อยตัวใดแน่ให้เฮาเนาะ ค่ะ อ่ะ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ เพราะว่าเลขลาวเมื่อคืนนี้ก็หลุดนะคะ จับคู่บ่เข้า ค่ะ อาจารย์ สวัสดีค่ะ
วันนี้ วันนี้วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกเก้า
ค่ะ
ข้างบนวิ่งหกตัวเดียว
ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ข้างบน วิ่ง หกตัวเดียวนะคะ
ให้สองตัวหก หกสองหกสามหกสี่
หกสอง หกสาม หกสี่จ้าอาจารย์
เน้นที่หกสี่
เน้นที่หกสี่ค่ะ
เน้นสามตัวเน้นที่เจ็ดหกสี่
<coughs> สามตัวมีกี่คู่คะ
มีสองคู่เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่ค่ะ กับ เอา
แล้วก็เจ็ดหกสี่กับ กับหนึ่งหกสี่
กับหนึ่งหกสี่ค่ะ
ข้างล่างสี่ตัวเดียว
ข้างล่าง เด่น สี่ตัวเดียวค่ะ
แล้วก็ข้างข้างล่างให้สี่สองกับสี่เจ็ด
ให้สี่สอง กับสี่เจ็ดนะคะอาจารย์
เอฟซีทั้งหลายอยากได้ฮานอยน้อยชุดติดต่อมาเลยให้แค่สองหางออกโอเคขอบคุณนะครับที่ศูนย์เก้าแปดแปดหกศูนย์แปดแปดสี่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ <coughs> ค่ะ อันแล้วแล้ววันนี้ไม่ปล่อยให้ช่องน้องคำแพงเหรอคะอาจารย์ นะคะไปแล้วเนาะแสดงว่าเพิ่นบ่ปล่อยให้ฮานอยให้นะคะ เอฟ ซี อ่ะวันนี้ได้แค่รัฐบาลไทยชุดบนชุดล่างไปเนาะเมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาก็หลุดไปนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนนะคะ หมอ ม้า หมอดู เลขเด็ด ส่วนอันนี้เป็นไทยเนาะ ไทยก็แล้วกันเนาะ รัฐบาลไทย ทุกๆอย่างทุกๆตัวเลขที่แม่น้องคำแพงนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่อง ก็เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อเนาะค่ะ มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะ ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ค่อยจัดไปนะคะ วันนี้ สิบเจ็ดทับหนึ่งทับหกเก้า นะคะอ่ะ แคปหน้าจอแนวทาง รัฐบาลไทยของหมอดูเลขเด็ดวันนี้นะคะ เพิ่นปล่อยให้มาเนาะข้างบน วิ่งหกเม็ดเดียว จับคู่สองตัวบน หกสอง หกสาม หกสี่ เน้นที่หกสี่ ส่วนสามตัวบนให้มาเจ็ดหกสี่เม็ดเดียว เออ เจ็ดหกสี่กับหนึ่งหกสี่ แต่ว่าเน้นวงกลมให้เจ็ดหกสี่นะคะ ส่วนข้างล่างวิ่งสี่ตัวเดียวก็คือ อ่า มีสี่สองกับสี่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวแม่น้องคำแพงจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอ่ามาเบิ่ง ของตาปากน้ำโพกับ หลวงตาเขาฝากมาเนาะว่าเพิ่นย้ำเน้นตัวใดให้นะคะ โค้งสุดท้ายของหลวงตา เขาฝากมา <coughs> แล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะ อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วก็ไปต่อนะคะ เดี๋ยวมาพึ่งมาเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะ เน้นตัวใดให้ <coughs> อันนี้ค่ะ ส่วนของโอ้ย ตาปากน้ำโพนะคะ โค้งสุดท้ายเพิ่นเน้นวงกลมให้มาสี่สี่เม็ดเดียวนะคะเนาะ ทั้งหมดก็มีวิ่งรูดบนล่างให้เด่นหนึ่งกับสี่ สามตัวบนหนึ่งสี่สี่กับหนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็จับคู่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดก็จะเน้นที่สี่สี่ถ้ามาเบิ่ง ของ หมอดูเลขเด็ดกับของหลวงของตาปากน้ำโพตรงกันที่สี่เจ็ดล่างนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็สี่เจ็ดอันนี้ก็สี่เจ็ดนะคะ ตรงกันที่สี่เจ็ดล่างเด้อค่ะนี่ค่ะ เนาะ ตรงกันที่สี่เจ็ดวิ่งรูดก็เด่นสี่ของหมอดูเลขเด็ดเด่นสี่ล่างของตาปากน้ำโพบนล่างนะคะ นี่ค่ะ ในทาชุดสามตัวบนทาผู้ใดตัดเลนก็จะได้เด้อตัดเลนในเด้อค่ะ เอฟ ซี ข้างบนก็ถือว่าเอาเป็นบนเป็นล่างด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้ามักเนาะ อย่าลืมนะคะบนล่างด้วยนะคะ หรือว่าซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนกันแล้วแต่ เอฟ ซี ทางช่องพิจารณาเอาเนาะอ่ะมาเบิ่งของเขาฝากมาก็วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดกับแปดบนล่างนะคะ ก็เน้นวงกลมให้ที่เจ็ดเจ็ดนี่ค่ะ เนาะเน้นวงกลมให้ที่เจ็ดเจ็ด สามตัวบนแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดเจ็ด เจ็ดหก แปดหก เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดเน้นที่เจ็ดเจ็ดเนาะเน้นเบิ้ลเหมือนกันเลยเนาะ ของหลวงตาเน้นที่สี่เอ่อของตาปากน้ำโพเน้นที่สี่สี่ของเขาฝากมาเน้นที่เจ็ดเจ็ดนะคะมื้อนี้เลขจิเบิ้ลบ่ วันเสาร์เด้เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะของหลวงตาวิ่งรูดสามกับสี่บนล่างสามตัวบนสี่สามสอง สี่สามสาม สองตัวบนล่างเนาะสามสอง สี่สอง สามสาม สี่สามกลับด้วยเด้อเนาะแล้วก็เน้นวงกลมโค้งสุดท้ายก็คือสามสามนี่ค่ะของหลวงตาก็ ให้วิ่งลูดเด่นสาม กับสี่เนาะ เน้นเบิ้ลเหมือนกันเลยอ่ะแล้วแต่ เอฟ ซี ทั้งช่องเลยเด้อค่ะแม่น้องคำแพงกับมีหน้าที่เอาตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้เนาะกะให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่น้องคำแพงจะเอาตัวเลขแนวทางชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วแล้วก็ชุดล่างของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์เนาะแล้วก็ชุดบนของพ่อเกลียงด้วยมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะคลิปนี้แม่น้องคำแพงก็จะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันยกช่องนะคะ หลังจากนำเสนอรัฐบาลไทยครบหมดแล้วแม่น้องคำแพงก็จะ ตามแนวทางฮานอยให้ต่อนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ